เอ้ยมีรวมหัวด้วยเหรอ อะไรอ่ะ
เก่งเก่งเก่ง
เอ้ยแข่งอะไรกันวะ เดี๋ยว มีใหม่คนนึงเว้ยมีใหม่คน
อะไร
รอกูแป๊บรอกูแป๊บรอกูแป๊บคิดว่าจะเอากูได้เหรอแล้วกูพิ้วด้วย
เฮ้ย
เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่ผมบอสนะครับอยู่กับบอสอยู่กับกี้แล้วก็อยู่กับหานะครับวันนี้จะเล่นแบบ Sonic นะครับจำลองการเป็น Sonic นะครับผมพอใจมึงยัง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แบบนี้เล่นยังไงบอสมาอธิบาย
มาอธิบายดิ
เข้าเรื่องแบบนี้เราจะทำการวิ่งแข่งกัน ถ้าใครวิ่งถึงเส้นใจก่อนคนนั้นชนะ
แค่นั้นแหละ
แล้วก็ คนไอ้มันจะมีอันดับชนะ2อันดับคืออันดับเก็บเหรียญกับอันดับวิ่งเร็วที่สุด
เออ
เราต้องเป็น Sonic ที่เร็วที่สุด
โอเค
แล้วก็จะมี item อยู่2อย่างคือตีไม้ตีตกกับอาหาร
โอเค
คือเราสามารถขัดขวางเพื่อนได้
โอเค
แล้วก็แต่ละด่านจะมีกล่องแอบซ่อนอยู่เราสามารถเก็บกล่องของในกล่องเพื่อมาเป็นไอ้นี่ได้
โอเค
ไออาวุธได้
โอเค
อ๋อ
โอเค
ของดีไหม
โอเค ของมันดีมากมันสามารถแกล้งเพื่อนได้มันสามารถ slow เพื่อนให้เพื่อนติดพิษตายก็ได้
โอเค
อ๋อ
มาไอบอลของบอลเป็นตัวสีดำนะครับที่วิ่งเร็วของครับเป็นจิ้งจอกนะครับของกี้เป็นสีแดงของผมเป็นสีฟ้านะครับผม ไป
มา
ครับ
ตัว
ก่อนออกตัวนับก่อนนะครับอย่าเพิ่งวิ่งนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
กดไม่ได้
คงไม่ต้องพูดนะว่าใครจะที่หนึ่งอ่ะคงไม่ต้องพูดนะสองหางเนี่ย
โอ้โห
โอเคเอายังนับเลยบอล
สองหางมันลิ้นสองแฉกไปเนี่ย
บอลนับเลยบอล บอลนับเลย
หนึ่งสองอย่าเพิ่ง
เฮ้ยโอ้ย
กูกำลังเลย
เอาไปเอาไปเอาไป เฮ้ยเอา ไปโลเนี่ย โคตรไว มา one two three
เฮ้ยเอา
four อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิเอ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิเอาไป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 กลับเลยกลับเลยกลับเลย
โอเค
โอ้ดูดิถูกรังแกว่ะ
กลับเลยกลับเลย
ไม่ติดไม่ติดคอมมันบล็อกเขียนผิดคอมมันบล็อกเขียนผิดได้ละ
เอาไปเอาไป
เอามา
เฮ้ยอย่านะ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 
โอเค
เอาดิเอาดิ เอานะ
3 2 1ไป
เออหยุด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 
กูไปแล้วกูตีแต่กูไปแล้ว
เดี๋ยวได้รู้ไอ้คนที่ชอบแกล้งเดี๋ยวได้รู้
เดี๋ยวเจอกัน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 ครับครับ
เฮ้ยไอ้
อุ้ย พี่ชายขอบคุณครับไปแล้วจ้ะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไม่มีทางสู้เลย
เอาไปไหนฮะ
เอาหมดทางสู้เลยอ่ะ
เอาไปไหนฮะเอาไปไหนอ้า
ไปแล้วครับคือพับบึ้มบัมซัมเบ้เอ้ยอยู่ไหนกันนะกำลังไปจ้า
ไปครับปั๊บ
กี่ลังท้ายกี่ลังท้ายกี่ลังท้าย
แล้วกูหวด
เราต้องเป็นพันธมิตรกันดิวะ
พึบพับ นี่ไงล่ะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไอ้บอสไปแล้วครับ
กูลงลาวา
เอ้า สรุปกูลังท้ายเอ้าเอ้า
กูลงลาวาเลยอ่ะ กูเกิดไปแล้วกูเกิดไปแล้วกูเกิดไปแล้วครับ
สรุปกูลังท้ายเอ้าสรุปวิ่งช้ากว่าเดิมเอ้าเรียบร้อย
เฮ้ยเพื่อนรอแป๊บนึงดิเดี๋ยวพี่ไป
รอไปนึงนะครับน้องๆไปแล้วกูมาแล้วกูใส่สปีดมาแล้วน้องๆฟิว
โอเค โอ้ย
เว้ย
กูวิ่งเลยกูวิ่งเลยกูล้างท้ายชัวร์
top หนึ่ง top หนึ่งไอ้ฮาร์ด top หนึ่งไอ้ฮาร์ด top หนึ่งตอนนี้ไอ้ฮาร์ด top หนึ่ง
มาแล้วไปแล้วไม่สู้ใครแล้ว
เฮ้ย
รวยแล้ว
พี่โบ๊ทไหนผมเห็นพี่แล้ว
เฮ้ยกูยังวนอยู่เลย <laughs> กูโดดขึ้นไม่ได้มันเร็วเกิน
มาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับสนามแรกหมดแล้วครับ
อะไรอ่ะอุ้ยตัวอ่ะ
กูต้องไปทางไหนเนี่ย
ผมมาสนามสองกันแล้วจ้า
เฮ้ยรีบไปไหนอ่ะโอ้โหอะไรวะ
อะไร
เฮ้ยใครเนี่ย
ข้างล่างเฉยตกอ่ะ
จุบจุบจุบวิว
เอาเฮ้ยทำ
คือมึงวิ่งซ้ำเท่โอ้ยตกอีกแล้ว
ไปจุบ ไปจุบ
กูวิ่งมาอีกแล้ว
รวยแล้ว
หาสีแล้ว
กูวิ่งมาอีกแล้ว
พี่อยู่ไหนก่อนพี่โบ๊ทผมอยู่กับ
สีเหลืองพี่สีเหลืองพี่
รู้สิแล้ว
พี่
อ้าว
เฮ้ย
เอ้ย เอ้าไอ้ที่ผมเดินกลับมาทางเดิม
เอ้า
เออสวย
ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าน้องฮาร์ดพี่ไปแล้วนะน้องพี่ไปแล้วน้อง
เอ้า เดี๋ยว
พี่ไปแล้วน้อง
เอ้า ทำไมมันคล้ายๆด่านเดิมว่างงว่ะ
นะเองต้องถอยก็เองต้องวิ่งมาทางนี้ดิ
เอ้าสรุปผมมาผิดหรือผมมาถูกหรือผมมาอะไร
พับคือพับคือ
ฮึบครับฮึบฮับฮึบฮับฮึบฮับ
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวพี่ไป
อ่ะเดี๋ยวโอ้โห
คือ
เอ้า
ฮึบฮับฮึบฮับฮึบ
พับคือพับเอ้ยหลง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 ไปไงอ่ะ
กูจะหลงหงหลงแล้วหงหงหง
นั่นกูตกตาย เรื่องของหง
โอ้โหดูดิจาก top หนึ่ง
เชื่อเรื่องหงบิน
จาก top หนึ่งอ่ะ
แล้วใครอยู่ที่หนึ่งใครอยู่ที่หนึ่งอ่ะใครอยู่ที่หนึ่งอ่ะ
พี่บอลพี่บอลพี่บอลไปไหน
เฮ้ย รอแป๊บรอแป๊บ
พี่บอล ไอ้พี่บอลมาข้างหน้า พี่บอล
เฮ้ยเอาดีไป stage 2แล้วเหรอ
ไอ้บอลมึงโง่อะไรเนี่ย เกิน
ไอ้กี้มาแล้วรอไอ้กี้แป๊บหนึ่งไอ้กี้ไปเอาใครแล้วไอ้กี้ไปแล้วไอ้กี้ไม่เป็นศัตรูกับใครทั้งนั้น
แต่ผมเป็น
เฮ้ยมาดิมาดิวิ่งถามเวลาวิ่งถามเวลาแล้วกูผิวนะโอ้โหไอ้ฮอตกระเด็นเลยอ่ะ กูกระเด็นไม่เอาทรงเลยอ่ะ
ขึ้นมาดีขึ้นมาดี
ได้หาจะเอาใช่ปะ
ขึ้นมาดีครับ
อย่าให้กูเจออย่าให้กูเจอ
ผมวิ่งหนีผมไม่เป็นศัตรูใคร
กูเห็นแล้วหัวเหลือง
อะไรอะไรพี่บอล
โอเคที่สองว่าที่สองว่า
อุ้ยไอ้ฮอตอะไรอ่ะ
พี่บอลได้เหรียญมาอะไร พี่บอลได้เหรียญมาอะไร
เฮ้ยอะไรเขาไม่ได้ใจละ
ได้มา3 กอง 3 4 กอง
ไม่ใจกันแล้ว
1 กอง
หมดแล้วมา3 กอง
3กอง4 กอง
ผมให้พี่คิดมาดีๆ
กูจะไม่ที่โหลครับกูแค่นั้นแหละ
5 กอง 6กอง
ผมก็ไม่ที่โหลเหมือนกัน
พี่บอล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 แล้วแกล้งมันดีกว่า
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
แกล้งมัน
เฮ้ยโอ้โหแล้วกูอยู่หลังท้ายสบายใจได้เลยทีนี้
ดีกูรอตบตกกูรอตบตกกูรอตบตก
ก็มาดิ
ใช่ไหม
ผมอยากโดนตบว่ะ
มาดิ อุ้ยกูวิ่งเลย
กูรอตบตก
ไปละ
มาแล้วเว้ยมาแล้ว
อันนี้ มาแล้วพี่บอลมาแล้ว
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้ว
พี่บอลมาแล้วพี่บอล
กูวิ่งมาอีกแล้วกูวิ่งมาอีกแล้วกูวิ่งมาอีกแล้ว กูตกอีกแล้ว กูจะถึงเส้นชัยไหมเนี่ย
ตีไม่โดน
มีรวมหัวด้วยเหรอ อะไรอ่ะ
เก่งเก่งเก่ง
เฮ้ยแข่งอะไรกันบ้าง มีใหม่คนนึงเว้ยมีใหม่คนนึงเว้ย
ไอ้มันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
ศัตรูไม่มี โอ้โหอะไรอ่ะ
อะไรฮาร์ดอะไรฮาร์ด
พี่โดนตีไม่ได้โดนตีไม่ได้โดนตีไม่ได้
อะไร
รอกูแป๊บรอกูแป๊บรอกูแป๊บคิดว่าจะเอากูได้หรอเดี๋ยวกูรู้ด้วย
เฮ้ย
อ๋อเปิดกันสนุกเลยอ่ะรอยกี้เดี๋ยวรักกันเดี๋ยวกี้มา
มาดิมาดิ
เฮ้ยอะไรมีดักด้วยหรออะไรอ่ะมีดักกันด้วยหรอแต่เขาทำด้วยอะไรอ่ะ
โอ้โหดูดิครับ
กูเห็นตัวน้ำเงินเลยอ่ะยืนรอกูเลยอ่ะโอ้โหกูก็ว่าใคร
เอามาดิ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 
ทำแรงเกิ
พี่ตีมันก็ยังไงแล้ว
น ได้ดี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 
เกิดอยู่ไหนวะเนี่ย
ดักใช่ปะ
เกิดอยู่ไหนวะเนี่ย
แลกกันไปดิแลกกันไปดิพี่ชายแลกกันไปดิ เอา
ตาดำตาดำตาดำว้าว
สรุปใครเขาจะแชมป์หรือยังวะ
เข้ากันหมดแล้ว
ไม่ครับรับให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 ม่
โอ้โหแม่ งเอ้ยพี่โบ๊ทถามจริงยังไม่ไปจริงหรอ
เฮ้ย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 
กูว่าเสียเวลาตรงแกล้งกันนี่แหละ กูยังไม่ได้แตะเส้นชัยเลยกูยังไม่ได้แตะเส้นชัยเลยอ่ะ แลกกับพี่ดี
แค่มาถึงก็โดนอ่ะมาดิวิ่งมาเลยครับ
เอาจริงนะที่มันทำโคตรนานแม่งเล่น
เฮ้ยเฮ้ย
5 นาที
มาดิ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 หามาดิ
เออ
โอ้โหไอ้ฮาร์ดแม่งอะไรอ่ะ
ตี ก็วิ่งมาดิก็วิ่งมาดิ
ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่แล้ววิ่งใหม่แล้ว ฮาร์ดแม่งดักเลยอ่ะไอ้ฮาร์ด
กูลงน้ำเลย
วิ่งมาดิ
แม่งดักเลยอ่ะโอ้ถามจริงฮาร์ดน้อง
เฮ้ยหัดไอ้ฉันมองขนกันหลัง
โอ้
โอ้โห
มาดิมาดิครับเอ้ยทำไมผมเป็นตัวนี้วะ
โอ้ยโอ้ย เอ้ย
มาดิครับมาดิครับมาดิ
มาดิมาดิ
วิ่งมาดิ คุณวิ่งมาดิ
มาดิ มาดิมาดิมาดิ
เอามาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
อย่าหนีดิอย่าหนีดิผมไม่ยอมนะอย่าหนีดิ
เออมาดิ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 เดินมาดิเดินมาดิ
อย่าหนีอย่าหนีดิมาดิโอ้ย
หวดไปดิ หวดไปดิหวดไปดิอุ้ยเฮ้ยกูไม่ลงน้ำหวดเฮ้ยกูไม่วิ่งใหม่กูไม่วิ่งใหม่แน่นอน
มาดิ มาดิ
หนึ่ง
แน่หัวน้ำเงิน
มาดิมาดิ
มาดิ กูผิวด้วย
มาดิ
เล่นอะไรกัน
มาดิมาดิ
เหลือใครวะ มาดิ
ไอ้เอาแล้ว ไอ้เอาลงแล้ว
ลงไปหนึ่งลงไปสองดิ
มาดิ มาดิ
ลงไปสองดิ
มาดิเอ้ยตะกี้ผมไม่มีความเร็วเฉยว่ะ
ปึ๊บมาดิโอ้โหกูล่วง ไม่ใช่พี่โบ๊ทแต่เป็นกู กูเท่านั้นที่ซวย
เฮ้ย
ไอ้บอลอยู่ไหนวะกูอยากหวดมันวะกูอยากหวดมันวะ
ไอ้เหี้ยบอลโกงไอ้บอลเสกเกมโหมด
ขอใส่มาทีดิ
ไม่ เมื่อกี้ซ่อมทาง
มึงโดดขึ้นแท่นเลยที่สามอ่ะ
มา
กูที่โหล
ก็ต้องยอมรับนะพี่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เรื่อง
โอเคโอเค
อย่า กินยาก
เอ้ยผมเป็นตัวนี้วะ
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบไหมเอาใหม่อีกรอบไหมว่ามันนุ่นเนียไหม
ไม่ อะ
อ่ะแล้วทำไมกูไม่ได้แปลงร่าง อึ๊บ อึ๊บอัพอัพ
ร่างหายวะ
อึ๊บ เอ้ยเอ้ย
เออร่างหายว่ะ
เอ้ย ทำไมเราไม่มีแท่นอ่ะคนนั้นอ่ะทำไมคนนั้นไม่มีแท่นอ่ะ
โอ้เขาเป็นคนรับใช้ครับผม
อ๋อ พอดีพอดีไม่เน้นชนะครับเน้นวิ่งชมวิวอ่ะโทษทีละกัน
อ๋อเดี๋ยววิ่งชมวิวหรือวิ่งไม่ผ่าน
โทษทีละกันอ๋อ
ทุกคนเห็นร่างตัวเองไหมทุกคนเห็นร่างตัวเองไหม
โอ้โห
โอเคครับโอเคโอเคจบคลิปดีกว่านะครับก็ประมาณนี้กันนะครับบอลที่1นะครับ ผมที่2ฮาร์ที่3นะทุกคนนะ
ครับ
ครับก็แ
คนอีกคนนึงอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาโอเค
บบ Sonic เราไม่มีอะไรมากมันก็แค่วิ่งแข่งมันแค่วิ่งแข่งกันนะทุกคนนะครับแต่ความมันอยู่ตรงนี้
แบบ Sonic เอามาดิมาดิมาดิ
กู
มาดิ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ
รั่ว
สวัสดีครับ